เกษตรกรวันหยุดสวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้พาพี่น้องมารอเบิ่งงัวอยู่ตลาดอำเภอวารินชำราบครับจังหวัดอุบลราชธานีครับ กับบรรยากาศเช้าวันอาทิตย์ครับสวยแหน่จักหน่อยล่ะครับตอนนี้แดดก็แยงตาแน่ล่ะครับเดี๋ยวพาพี่น้องเข้าไปเลาะสอบถามเบิ่งราคางัวครับราคาแม่นี่เท่าใดอ้าย
สองหมื่นหกครับ
สองหมื่นหกพันเนาะได้ลูกจักโตแล้วครับนี่
ยังบ่ทันได้
ยังอยู่ยังเป็นแม่สาวอยู่เนาะ
แม่น
ทัดกันแล้วครับเนี่ย
ตัวนี้สามหมื่นพอดี
สามหมื่นพอดี
ครับผม
ม่านอยู่แม่นบ่น่ะ
แม่นครับ
สามหมื่นพอดีเนาะ
ครับ
ซื้อไปซื้อไปบ่กี่เดือนก็คือสิได้กินน่องงัวแล้ว
แม่นครับ <chuckles>
<laughs> สามหมื่นพอดีครับแม่นี่ตัวนี้อยู่สองหมื่น
หกพัน
สองหมื่นหกพันเนาะมีจักตัวมีสองตัวนี่บ่ของพี่
แม่นครับ
ตัวนี้บ่แม่นบ่
บ่แม่นครับ
มาจากอำเภอใดนี่ครับ
มาอำเภอสิรินธร
อยู่อำเภอสิรินธรเนาะฝากเบอร์ให้พี่น้องโทรคุยราคาอีกบ่ต่อรองราคาบ่
โอ้ ผมก็มาซื้อนำเขากัน
อ๋อครับครับบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังแต่ว่าก็ขอให้มันหมานเด้อ
ครับ
เดี๋ยวพาพี่น้องไปเลาะเบิ่งงัวตัวอื่นต่อครับแม่ลูกครับตัวนี้โอ้เจ้าของบ่อยู่ราคาเท่าไหร่อ้าย
เจ็ดหมื่นเจ็ดครับ
โคมนี่เลยบ่ครับ
ครับผม
เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน
เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน
ลูกตัวผู้หรือตัวแม่นี่ครับ
ตัวผู้ครับ
ตัวผู้เนาะอู้แดงดี
แดง
ใส่ตัวใดไว้เนาะพ่อเพิ่น
ตัวนี้ใส่ไอ้ที่เจเก้าฟาร์มมันได้ใส่แต่ว่าใส่ซาลาเล่ว่ะ
อ๋อใช้เป็นชาโลเล่ไว้
ซาลาเล่เปลี่ยนเป็นซาลาเล่
ครับ
มันสมเดือนในเดือนตุลา
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่มันมันย้อนแสงนิดหน่อย
ตุลาเลยเนาะ
ปึ๊บวันที่ผสมแม่นพี่ยี่สิบสี่ตุลาหกสามออกสิงหาหกสี่
ตุลา ครับ
เบิ่งเบิ่งด้านหน้าเนี่ยพี่เบิ่ง
แต่ว่าสมสมบักเล่งวดซาลาเล่เนี่ย
โอ้นี่บอกพอพันเพิ่นนับโปเลียนเนาะพี่เนาะ
ครับผม
เป็นสมซาโลเล่ไว้
ซาลาเล่ผ่านแล้วล่ะคิดว่าผ่านสองเดือนมันบอกขึ้นมันสิผ่านตัวเนาะ
ตัวนี้ละพี่พ่อพันธุ์เพิ่นตัวใดเนาะพ่อหูบ่
บักหยังล่ะบัก
แดงดีแฮง
แต่ของ เอ เค นะ เอ เค หยังล่ะ
เอ เค ห้าสองศูนย์บ่ครับ
สงสัยเด้อเอ เอ เค หาสองเออหาสองศูนย์
พอมันแดงดีเนาะ
ครับเขาโดนเขางาม
ครับ เอาทวนราคาอีกเนี่ยพี่
เจ็ดหมื่นเจ็ดครับ
เจ็ดหมื่นเจ็ดพันเนาะแม่ลูกโคมนี่ครับ ฝากเบอร์ไว้ป่ะพี่ ก็ปิด
เก้าเก้า
ศูนย์เก้าเก้า
สี่หกสาม
สี่หกสาม
หกสองสองหนึ่งครับ
หกสองสองหนึ่ง
ครับผม
งวดจากห้างเพื่อได้พี่
ผู้จัดการครับผู้จัดการ
อยู่ตะการพืชผลเนาะ ทางกันแม่นี่บ่ครับเด้อ
แม่นี่ของเพิ่นห้องหกสิบบ่เพิ่นอะไรของลุงมานํกันนี่ล่ะ
คู่นี่หกสิบ
แม่นเพิ่น ของเขาเจ้า
ครับ ของเขาเจ้าโตโตข้างหลังล่ะพี่
เพิ่นขายกันแล้ว หกหมื่นแม่แม่เดียว
ราคาจบหกหมื่น
ครับ
แม่นี่ครับราคาจบหกหมื่น โอ้มุมนี้ถึกแดดแทงแดงดีพี่
ตัวนี้ว่าอะไร สี่หมื่นสามเลย
คู่นี่บ่ครับ
เออปีละลูกว่าเนี่ย
งัวเริ่มต้นครับใส่หน่อย
แข้งขาไง
ลูก ลูกตัวโพสี่หมื่นสาม อ่า
โตเพื่อก็ได้ เดือน
ครับ
ก็เดือนละละ
ผู้มัก
บ่ยังถึงเดือน
งัวบ่ใหญ่งัวบ่ใหญ่แห้งก็เอาตัวนี้ไป
เออคนอยากได้อยากได้งอลาดก็ให้
ไปเลี้ยง งัวลาดงัวไทย
ต่างว่าไปนั้นเราได้
มีบ่อ้าย
เบิดแล้วครับ
เบิดแล้วเนาะ เดี๋ยวพาพี่น้องเนี่ยไปเบิ่งตัวอื่นครับอันนี้ โอ้ฝั่งนี้มีแต่ไซส์ใหญ่ครับ งัวไซส์ใหญ่ครับฝั่งนี้ นั่นนี่งัวหลายครับพี่น้อง
นี่แต่ว่าเพิ่นให้สามหมื่นก็บ่แยกกินนมอยู่ว่า แม่มันก็ดีเรื่องติดหาง
เท่าไหร่ครับแม่
แม่นี่แปดหมื่นกว่าลูก
แม่ราคาแปดหมื่นครับ
เข้าใจเขา มันบ่มันจังสั่นเด้พอ
ตัวนี้น่าจะเป็นลูกของเพิ่นนะครับ ลูกตัวเถิก เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งตัวอื่นครับ
โอ้มันได้มันได้กินดี
ราคาเท่าไหร่น่ะ
ราคาหาหมื่นกว่าครับหาหมื่นสอง
ห้าหมื่นสองครับ
แล้วก็แปดหาปะ แล้วมาลดมาลดกัน
ห้าหมื่นสอง ท้องอยู่แม่นบ่ครับนี่
ครับ ตาร้องเพิ่นนั่นล่ะ
ราคารองห้าหมื่นสอง ท้องนะครับ
ขายพ่อใหญ่
แม่น
ผมคือ เป็นเจรจากันอยู่ครับ เดี๋ยวพาพี่น้องยับไปเบิ่งโต๊ะใหม่แล้วกันครับ คู่นี้เท่าไหร่พ่อ ราคาเท่าไหร่ครับ ห้าสิบพอดีเลย ได้จักปีแล้วครับตัวนี้ สองปีกว่าเนาะ เนื้อกำลังมาเต็มเลย ครับราคาห้าหมื่นพอดีครับ ตัวนั้นของของแม่อยู่บ่ครับเนี่ย บ่แม่นเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อแม่มันหมานครับ พาพี่น้องเบิ่งเนี่ย แม่นี่เท่าไหร่พ่อ สี่หมื่น
สี่หมื่น
โอ้แดงดีแห้งครับมุมนี้
แดงดีแห้ง
ราคาสี่หมื่นครับแม่สาวหน่อย
อืม
ปีกว่าแล้วบ่พ่อ บางปีหนึ่งเนาะ
เออ บ้าแดงงามแม่เนาะ
โอ้
อืม
แดงงามแล้วนี่ถือแสงแดดในโทรศัพท์นี่แฮงงามครับ บางปีกว่าห้องไว้ราคาสี่หมื่นเนาะพ่อ ฝากเบอร์โทรไว้บ่
เว้ยเบอร์โทรบ่ได้เอาโทรศัพท์มานำ
บ่ครับบ่เป็นหยังพ่อ พ่อหลานถามเนี่ยลูกหลานถามเนี่ยช่วงนี้ราคางัวเป็นจั่งใดครับ
ก็แพงคือเก่า แพงมันก็แพงอยู่มันแต่ว่าคนซื้อก็คือระวังแน่ แต่ว่าหางวดถือบ่มีหรอก
ครับ
แต่มากับยังแพง
ยังราคาแพงอยู่ เหมาะในการซื้อไปเลี้ยงบ่ครับช่วงนี้
ธรรมดา ซื้อคันผู้มักซื้อซื้อยามนี่ก็มัน
มันได้ดีเนาะ หญ้าก็มีกินหลายเนาะพ่อ
พอได้เลี้ยงได้ล่ามอยู่
<laughs>
ไปน้ำหน้าเกี่ยวแล้ว
มันมีพื้นที่ ไว้ปลูกหญ้าหลายเนาะช่วงนี้เนาะหญ้าเกี่ยวข้าวแล้ว มันหมานเด้อพ่อ เท่าใดอ้ายตัวนี้
ต้นนี่เจ็ดหมื่นปลายครับ
เจ็ดพันปลาย
เจ็ดหมื่นปลาย
เจ็ด <laughs> ผมบอกผิดครับขอโทษครับเจ็ดหมื่นปลายเนาะ ปลายมันเท่าใดก็มาคุยกันเนาะ เจ็ดหมื่นปลายครับลูกเพิ่นตัวใดนี่ครับคือแดงดีแท้ พ่อพันธุ์
พอพันตัวใดเนาะผมก็เอามาให้กัน
อ๋อซื้อเพิ่นมาเนาะแต่ว่ามันแดงดีนะ
ครับผม ครับ
<laughs> ในโทรศัพท์อาจจะมืดเล็กน้อยเพราะว่ามันห่มแม่เพิ่นห่มใส่
หย่อนแสง
ครับ ราคาตั้งไว้เจ็ดหมื่นปลายครับ ลูกท้องแม่เพิ่นท้องไว้บ่ครับเนี่ย
ชุดตัวมาสามเดือนแล้วครับ
สมตัวไว้สามเดือน
ครับผม
งัวจากอำเภอใดพี่
ตะการเนี่ยครับ
อยู่ตะการพืชผลเนาะ
ครับ
ฝากเบอร์ไว้บ่พี่
แปดเจ็ดครับ
ครับ
สองเก้าหกหก
สองเก้าหกหก
เจ็ดสี่หนึ่งครับ
เจ็ดสี่หนึ่งในหอยหยังครับ
กะครับ
ในหอยกาเนาะครับ ตัวใหญ่ๆนี่แม่นของอ้ายอยู่บ่
บ่แม่นเลยครับ
บ่แม่นบ่
ครับผม
โอ้โดดเด่นแน่ครับ เจ้าของเพิ่นผู้ใดเนาะ
จ้างผม
เจรจากันอยู่เนาะครับ เดี๋ยวขอบคุณหลายๆได้เด้อ
ครับครับเห็นยังไง
เอ่อเกษตรกรวันหยุดครับช่อง YouTube ครับ ใหญ่แห้งครับตัวนี้ โอ้แดงดีซะเนาะตัวนี้ ของแม่อยู่บ่ครับเนี่ย
บ่จ้ะ
ของของพี่บ่ครับเนี่ย ของแม่ตัวไหนครับตัวนี้
ตัวนี้สองหมื่นค่ะ
ตัวตัวเดียวบ่ครับหรือสองตัว
ตัวเดียวจ้ะตัวนี้ลูก
อ๋อ ตัวนี้ห้องไว้สองหมื่น
อันซื้อแล้วจ้ะ
ซื้อไว้แล้ว
จ้ะ
แล้วแม่ลูกคู่นั่นแหละครับตัวไหน
มันว่าหาหมื่น
แม่ลูกเนาะครับหาหมื่น ลูกมันครับ
งามเนาะตัวนี้เนาะ
ครับ
ที่จังพึ่งอยู่
เจ้าของเพิ่นบ่อยู่ครับ บรรยากาศการซื้อง่ายขายงัวอยู่ตลาดวารินครับพี่น้อง งัวใหญ่หลายครับมื้อนี้ งัวใส่ใหญ่หลาย ราคาเท่าไหร่อ้าย
แม่ลูกแสนสองครับ
แม่ลูกแสนสอง ลูกตัวผู้หรือตัวแม่ครับเนี่ย
ตัวผู้ครับตัวเมียเบิด เดี๋ยวตัวผู้
ตัวแม่เบิดเหลือผู้
ตัวเมียขายเบิดแล้วครับ
<laughs> แสนสองเนาะครับ
แสนสอง
โอ้ใหญ่ครับ
งัวไทยใหญ่
แม่ลูกครับแสนสอง
ลูกแยกอยู่ครับ ไป
เดี๋ยวยับไปเบิ่งลูกก่อน อืมลูกเพิ่นครับ ตัวแม่เบิด
ครับ
ลูกลูกเลยเป็นตัวผู้
ครับ พ่อกับเป็นตัวผู้ครับ
<laughs> งัวจากอำเภอได้อ้าย
ตะการครับตะการ
อยู่ตะการเนาะ
ครับผม
ฝากเบอร์ไว้บ่
เบอร์ศูนย์แปดห้าครับ
ครับ
เก้าศูนย์เจ็ด สามสี่สามเก้าครับ
ครับ ในห้อยหยังครับเนี่ย
น้องหอยติ๊กตะการครับ
ในห้อยติ๊กตะการเนาะครับ เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่ง
ครับ
นี่ครับ ลูกชายเบิ่งครับ <laughs> ลูกชายแม่นตัวผู้ลูกของแม่นี่ครับ
ลูกหาสองศูนย์เนี่ย
ย้อน เอส เค บ่พี่ แดงดีเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่ง ข้างๆครับ งัวราคาแสนสองครับ
แม่แม่มันขึ้นแล้วรอบหันแต่ว่าบ่ได้ทับนะ
ลูก เอส เค ห้าสองศูนย์ครับ งัวจากทางอำเภอตะการ ขอบคุณหลายๆอ้าย
ครับผม
เท่าไหร่นี่ครับ สามหมื่นสี่ ได้จักปีแล้วครับเนี่ย
ง้อปีไป
วางปีกว่าๆเนาะ
ครับประมาณสี่ห้าเดือน
กับราคาสามหมื่นสี่ งัวอยู่อำเภอใดนี่ครับ
อยู่อำเภอตะการ
โอ้ตะการแดนง่วงงาม <laughs> ฟังกับตะการนี่กันครับ อันนั้นของของพี่กว่าหรือของเพิ่น
บ่ครับ
มาน้ำกันบ่เนี่ย บ่ครับ บ่ครับเอาขอบคุณหลายๆเด้อ เท่าไหร่พ่อ อู้ลูกแดงดี ครับเดี๋ยวไปเบิ่งตัวใหม่ครับ
ถือไว้แล้ว
คู่นี้เท่าไหร่นี่ครับ ราคาเปิดเท่าไหร่ครับ
ว่าสี่หมื่นสอง
สี่หมื่นสอง ข้างๆกันนี่แม่นอีกบ่ครับเนี่ย แม่นงัวพอบ่ บ่แม่นเนาะ สี่หมื่นสองครับปีกว่าบ่พ่อตัวนี้บางปีกว่าเนาะ ราคาสี่หมื่นสองครับ พ่อครับสวัสดีครับ
ว่าแดงนั่นแมนอยู่ว่าตัว
ของพ่อบ่นี่
แม่น
เท่าไหร่พ่อแม่นี่
สี่พันหกสี่หมื่นห้า
ห้องไว้สี่หมื่น ข้างกันแล้วพ่อขาวเนี่ย
เด้อตัวนี้เด้อป้า
แม่ลูก แม่ลูก
แม่ลูกเท่าไหร่พ่อ
แม่ลูก
ตัวไหน
ห้าสิบเจ็ด
ห้าสิบเจ็ด แม่ลูกครับ ห้าหมื่นเจ็ด บักเถิกนั่นแล้วพ่อ
คือเนาะ
มันนั่นตัวแม่ห่างมันหัน
บ่เท่าไหร่พ่อ
สองหมื่นสาม
สองหมื่นสามเนาะ
นั่นแหล้ว ดีว่ามือสองมือสามไป
สองหมื่นสาม ตัวนี้ สี่สิบพอดีเลย ว่าราคาสี่หมื่นครับ พ่อ ร้านถามเนี่ย ช่วงนี้ราคางัวเป็นจั่งใดครับ
มันธรรมดาอยู่มันบ่ขึ้นบ่หยังมันธรรมดาอยู่ มันบ่คือแต่กี้เลยแต่กี้มันฮิต
รา
มัน
ราคามันลงหรือมันขึ้นพ่อ
มัน มันสิค่อนข้างอยากลงไปพู้นแหล้วมันบ่คือแต่กี้เลย เอาเอาโลด
ตัวนี้เท่าไหร่สิขายไปไง
ฮะ
โอ้ยมันมาหลายนัดแล้วมันสิขี่รถไปเองน่ะขายมันซะมันมาหมัน
โอ้ย ขายให้อยู่ต้อง
จำไปจำนึงก็ขายไปรถเพียงไปไงเอ้ยให้ลูกให้หลานไปเพียง
ให้เท่าไหร่ล่ะให้เท่าไหร่สิ ที่ให้เท่าไหร่ว่า
ผมมันคุยต่อราคาเนี่ย
ให้เท่าไหร่ว่า
รอดจะบ่ให้ลูกให้หลาน นี่เท่าไหร่เท่าไหร่ว่า
เอาเท่าไหร่สุดๆเอาสุดๆให้คนเบิ่ง
เอาไปเพียงกันนะไป แล้วพอใหญ่ไปมันมันมันหัวหน้าใหญ่มันแข่ง
เอาจังสี่ไปสิโส
แข่งถือไม่หลายหลายอยู่หัวหน้าใหญ่มัน
นี่บ่ล่ะ มันมัน ขอขอน้ำมันรู้แฮง
โอ้ยว่าเลยแต่ผมใส่ผม ผมยังไม่ซื้อผมก็ซื้อแต่ถ้ามันหัวงัวมันขึ้นครับ
โอ้อยู่ มันมันรู้อีหลีรู้หลายพันเลยบ่แม่นรู้บ่แม่นรู้เป็นพัน
แต่มันอ้วนเออคนมากนี่ ซื้อเลยเนี่ยผมก็ได้ผมก็บ่ให้
มันรู้หลายพัน
เออผมก็บ่ให้อันนั้น
ขอขอน้ำพันเดียวไปพันมัน
เบิ่งใช่ ผมไปไกลๆราคาไกลๆ สองหมื่นสาม ที่ที่ใจว่าผมถึงเจ็ดสิบโลอยู่ เรียกว่าซื้อไปรูปหน่อยก็รูปหลายเดี๋ยวนี้ ครับ อีหลี เดี๋ยวนี้ไปได้กำไรคือว่าโอ้ยคือจังไร
เอาจังสี่ไปหันเท่าไหร่ ขอ
จะไปขวางเลย
ยายาสิเราเท่าพอดีแต่มันรู้แฮง
ไหวอีหลีเลยบ่
รู้อีหลีรออยู่มัน บ่น้อยนะ
บรรยากาศซื้อขายตลาดงัวอำเภอวารินชำราบครับ พี่น้องเบิ่งคลิปนี้แล้วก็อย่าลืม กดติดตามกดไลค์ให้กำลังใจช่องเกษตรกรวันหยุดนำแน่เด้อครับ
ตัวนี้เด้อครับเราจะให้
สำหรับคลิปนี้ลาพี่น้องไปเพียงแค่นี้ครับพ้อกันคลิปหน้าครับ
เอาจะว่ามี
สวัสดีครับ
หารอบไปขอขอน้ำขอน้ำขอน้ำ